สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอน
เราจะมา
ลง mod แปลงร่างใน Minecraft ศูนย์จุดสิบจุดห้า กันนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างแรกก็ต้องมี
ใจเกม พูด
ก็อย่างแรกก็ต้องมี Block Launcher
เออ เออเออ
mod Minecraft พี อี แล้วก็แค่นี้แหละครับ เข้าไปใน mod Minecraft พี อี ครับ พูดนั่งเสียครับ เข้าไปใน mod Minecraft พี อี นะครับ รอก่อนนะครับ เรื่องเลื่อนลงมาครับ เอา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาแบบ mod แปลงร่างครับ เข้าไปครับ กดดาวน์โหลดครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พูดแค่นี้ไม่ต้องพูดก็ได้
อยากพูดนะครับ
รอก่อนนะครับ เครื่องผมเน็ตมัน <laughs> เน็ตช้ามากครับ
และแหลกเยอะด้วยครับ
อขออนุญาตนะครับ ผมขอก่อนนะครับ ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ
ใช่ครับเราโหลดนะครับ
อย่าไปเล่นอะไรฟุ้งนะเดี๋ยวแม่จะ
กด
ไม่ต้องกลัวเสีย
มาบ่น
ตกลงครับ
ตังค์นะครับ ไม่ต้องกลัวเสียตังค์
เพราะว่ามันไม่เสียตังค์อยู่แล้วครับ
เพราะมันฟรีครับ ฟรีครับ
กดเข้าไปครับ ก็มันก็จะเป็น มันจะเขียนว่า mod ต่างๆ
มอสต่างๆครับ
mod มันก็จะเขียนเป็นชื่อ mod ที่เราโหลดครับ ข้างล่างมันจะเขียนว่าดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์
รายงานตัวด้วย รายงานตัวด้วยว่าเราชื่ออะไร
อ่า
เอาเลย
เข้าไปครับ
รายงานตัวด้วย
นึงครับ
ก่อนจะจบอะ
import ครับ
อิมพอร์ตครับ
ออกเลยครับ
ออกครับ ออก แล้วก็เดี๋ยว
ออกครับ ลบไปให้หมดเลยนะครับ
รายงานตัวด้วยเราชื่ออะไร
แบบนึง
กรอกรหัส
ต่อไปก็เข้าไปใน
ไม่ครับ
Block Launcher นะครับ อย่าพูดมู Launcher นะครับ เข้าไปใน ปัจแจครับ
พูด
ประมาณปัจแจนะครับ กดเข้าไปในอันที่สองครับ
ใช่ครับ ถ้ากดผิดก็ไม่รู้นะครับจะทำยังไง
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ
เวลาหนู ร้อนนักหรือไงทั้งแอร์ทั้งพัดลมทั้งอะไร
ดับครับดับครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เข้าไปในนี้ เข้าไปในที่เราดาวน์โหลดมาครับ
ใช่ครับ
กดอันสุดท้าย
กดอันสุดท้ายนะครับ แล้วก็
เล่นได้เลยครับ
กดได้เลยครับผมมันมากนะครับ ต้องบอกเลยครับ พวกเราคนที่พูดคนแรกคือเด็กชายอินจรานเกมการแมนนะครับ
ตอนนี้อยู่ในรายการคุณเกียงแอนคุณลี่ Channel นะครับ นี่ครับ ไหนวะ นี่ครับ สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ครับ mod แปลงร่าง
มัน มันมากเลยนะครับ คุณต้องลองเล่นนะครับ
พูดดีๆครับ นี่ครับ ตอนนี้เรากลายเป็นไก่นะครับ
ไก่กระตากกระตาก
ตอนนี้เรากลายเป็นวัวนะครับ
บอ
ตอนนี้เรากลายเป็น ชาวบ้านนะครับ เป็น พี ซี ครับ
พีซีนี่ก็พีซี
ตอนนี้เราเป็นซอมบี้ ตอนนี้เราเป็นซอมบี้ ซอมบี้ pigman นะครับ ขอบคุณครับ
ที่มาละ
เข้า เข้าคราวหน้าผมจะลงคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าคุณชอบ ถ้าคุณไม่ชอบผมก็จะไม่ลงคลิปอีกแล้วนะครับ
บอกด้วยว่าเราชื่ออะไร บอกด้วย
ตอนนี้อยู่ในรายการ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้พวกเรา พวกเราทำรายการอยู่ในคำว่า คุณเกียงแอนคุณวิ Channel ครับ ขอบคุณครับ